เบาๆสบายๆ พระเดชคุณหลวงปู่นะพระผู้ปราบมาร นี่เป็นเรื่องราวที่ สำคัญนักทีเดียว ที่ต้องปราบมาร เพราะว่ามารเป็นผู้ขวางขัดขวาง การทำความดี ของเรา มวลมนุษยชาติสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าจะทำความดีเนี่ยก็จะขัดขวาง ไม่ให้เราสามารถทำความดีได้ ไม่ว่าจะทำทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาเป็นต้น พญามารจะกันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยทีเดียว หลังจากนั้นก็ ยังสนับสนุนส่งเสริมให้เราทำความชั่ว ให้เราได้ฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ ให้ลักทรัพย์ คดโกงอะไรต่างๆเหล่านั้น ให้ประพฤติผิดในกาม ให้พูด ปด พูดส่อเสียดให้เขาทะเลาะกัน พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ไม่เป็นสาระแก่นสาร เป็นเรื่องของพญามารทั้งสิ้น ให้เราทั้งสูบทั้งเสพ สิ่งมึนเมา ให้เราได้ ติดข้องอยู่ในอบายมุข เป็นต้นนะจ๊ะ ให้เรามีความเห็นผิด จากความเป็นจริง คิดผิดพูดผิด ทำผิด ประกอบการงานที่ เป็นมิจฉาอาชีวะ ขยันในสิ่งที่ ไม่ถูกต้องดีงามนะ แล้วก็ให้ใจเราจดจ่อในสิ่งที่ ไม่เป็นสาระแก่นสาร หรือ ถ้าทำสมาธิก็แบบมิจฉาสมาธิ ที่ ไม่มีโอกาสรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต มีแต่ รู้เรื่องราวที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนมิจฉาสมาธิ มิจฉาชีพ ให้ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มีสมบัติพัสถานอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น เรื่องผิดๆเหล่านี้เป็นเรื่องของพญามารทั้งสิ้น อีกทั้งเอา ความไม่รู้หรือธาตุปิดธาตุบัง มาหุ้มเห็นทำคิดรู้อะไรต่างๆสรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งตัวเราเนี่ย ไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แถมตรึงไปติดไอ้สิ่งที่ ไม่เกิดประโยชน์แถมเกิดโทษ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นต้น ให้เราแก่ ให้เราเจ็บไข้ได้ป่วย ให้เราตาย ที่ย่อๆว่า มารห้าฝูง กิเลสมารเทวบุตรมารอภิสังขารมาร มัจจุมารขันธมาร ที่ย่อๆกทมขอ แล้วก็เซตวิบากกรรมเซตโปรแกรมบังคับให้ทำ แล้วก็เตรียมโปรแกรมรองรับ คือ ถ้าทำบาปอย่างนี้ฆ่าสัตว์ ก็จะมีภพของอบายภูมิรองรับ มหานรก อุสตนรก ยมโลก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เป็นต้นภพของอบาย ทุคติภูมิ คอยรองรับ โดยเอาบาปศักดิ์สิทธิ์ที่เขา ใช้บังคับ สรรพสัตว์ทั้งหลายได้ เอาไปประกอบ เป็นภพภูมิรองรับ ประกอบกายใหม่ขึ้นมาให้เหมาะกับภพภูมิแห่งความทุกข์ทรมาน ประกอบเครื่องทันทรมานต่างๆ แล้วปิดบังไม่ให้มนุษย์เนี่ย ไปรู้ไปเห็นเรื่องนี้ จะได้ไม่เชื่อว่านรกมีจริง ผลแห่งบาป มีจริงหรือวิบากกรรมมี ก็ให้เป็นมนุษย์ที่ลำบากลำบนพิการใบ้บ้าปัญญาอ่อน อายุสั้น เจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บออดออดแอดแอด ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ให้อดอยากลำบากยากจน เป็นต้นนะจ๊ะอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ กาย ต่างๆดั้งเดิมมากมาย ก็กดให้ตกต่ำเรื่อยกันมาเลย ตั้งแต่กายที่สวยงามดั้งเดิม ซึ่งเป็นกาย ดั้งเดิมของเราเนี่ยแหละกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เขาก็เอาบาปศักดิ์สิทธิ์กดลงมาอีก กด ลงมา ถอดเป็นชั้นๆเรื่อยมาเลย เป็นกายธรรมกายรูปภพเป็นกายรูปภพ เป็นกายทิพย์ กายมนุษย์ ละเอียดกายมนุษย์หยาบ แต่ไม่ใช่เยอะแยะไปหมดเลย มีภพมีภูมิรองรับ กายที่เป็นสุภะก็เปลี่ยนเป็นอสุภะมีปฏิกูล เกิดขึ้นตอน เมื่อเป็นกายมนุษย์หยาบ และก็ภพภูมิก็ให้แปรเปลี่ยนไป ตั้งแต่บังคับ สัตว์โลกขันธโลกก็บังคับอากาศโลกสิ่งแวดล้อม ดินอากาศฟ้าภูมิประเทศอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ให้ผิดสภาพจากความเป็นจริงดั้งเดิม แล้วก็ให้ไปมาหาสู่กันลำบาก เป็นดินแต่เดิมเป็นแผ่นดินเดียวกัน ก็ เอาน้ำมาคั่นเอาภูเขามาคั่น แผ่นดินที่ราบเรียบก็ปูดขึ้นมาอีกแล้วเป็นภูเขาเหล่ากา มนุษย์จะได้ไปมาหาสู่ลำบาก แยกทวีปได้ก็แยกประเทศ แบ่งแยกมีพรมแดน แยกเรื่อยๆมาเลย มีจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้าน ทางบ้านของตัวเองแยกๆกัน แล้วก็เอาภาษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันเนี่ย จะได้ทะเลาะกันคุยกันไม่รู้เรื่อง มาขีดมาขวางมากั้น หลายๆชั้นทีเดียว แม้พูดภาษาเดียวกันก็เหมือนต่างภาษา คุยกันไม่รู้เรื่อง ตั้งแต่นอกบ้านกระทั่งในบ้าน ครอบครัวเดียวกันก็ยังขัดแย้งกันได้ อยู่กันสองคนก็ขัดแย้งกันได้ แม้อยู่คนเดียว ยังขัดแย้งกับตัวเอง ยังไม่รู้จะเอาอยัางไง นี่ก็เป็นเรื่องราวของพญามารเลยคร่าวๆเยอะแยะไปหมดเลย ทวีปต่างๆ ก็จับแยกออกคำว่าทวีปคือโลก มีเขตแดนระหว่างทวีปเยอะแยะ ไปมาหาสู่ก็ไม่ได้ แยกทวีป แยกจักรวาล เป็นหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาล ก็ทั้งอนันตจักรวาลนับไม่ถ้วนแยกไปหมดเลย เป็นเรื่องของพญามารทั้งนั้นนะให้ไปมาหาสู่กันไปได้ ไปรู้เรื่องรู้ราวกัน แยกหมดเลย แม้กายสุคติภูมิ ในเทวโลก ยังแตกต่าง มีนาคยักษ์คนธรรพ์ครุฑวิทยาธรกุมภัณฑ์ เทพบุตรเทพธิดา พรหมรูปพรหมแตกต่างกันไปหมดเลย เยอะแยะ ไม่ใช่เรื่องราวพญามารโดยคร่าวๆเยอะแยะไปหมด ก็ไม่เคยมีใครที่จะคิดแก้ไข ที่จะเอาทุกสิ่งหวนกลับคืนไปสู่ดั้งเดิมณจุดเริ่มต้น ที่สว่างไสวที่บริสุทธิ์ เมื่อมนุษย์อยู่ในสภาพอย่างนี้สรรพสัตว์อย่างนี้เนี่ย ฝ่ายบุญก็แก้ไข ปรุงแต่ง ปรับผู้ที่ พยามารบังคับบัญชาได้น้อย ก็กลั่นธาตุทำให้สะอาด สั่งสมบุญบารมี เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภาคโปรด แต่ก็ยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ยังมีแก่มีเจ็บมีตายถอดกาย ชนะแต่กิเลสมารอย่างเดียว อีกสี่ฝูงยังไม่ชนะ ชนะก็ชนะ ในระดับพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด มีภพอายตนะนิพพานรองรับ เกิดขึ้น บังเกิดขึ้นที่ข้าโปรด สัตว์โลกที่ กว่าจะตรัสรู้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็ ต้องสร้างบารมีถึง แสนกัป คือโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลายไปอย่างนี้แสนครั้ง แต่ละครั้งก็ห่างกันว่า ก็จะบารมีเต็มเปี่ยม30 ทัศที่จะรองรับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์พระอริยะเจ้า ต่างๆ ผู้ที่เบื่อมนุษย์ ปลีกวิเวก ก็สั่งสมบารมีเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็อยู่ในขอบเขตของภาคโปรด ก็โปรดก็ไปได้ระดับหนึ่งทำหน้าที่เหมือนกระทรวงศึกษา เรียกว่าพระบรมครู หรือพระบรมศาสดา ในเหตุนี้แหละ ภาคปราบจึงไปชุมกันทั้งหมด หมดธาตุหมดธรรมแล้วกันเริ่มมีธาตุมีธรรมมีเห็นมีจำมีคิดมีรู้ มีทุกสิ่งเกิดขึ้นประชุมพรึบหมดเลย ล้วนจะเป็นพระตนนะ นับลงไม่ถ้วน ประชุมคัดบุคคลได้เหมาะสม ลงมาเกิดทำหน้าที่ ปราบมาร ปะทะกับพยามาร เหมือนกระทรวงกลาโหมอย่างนั้นแหละ กระทรวงสั่งลงมาเกิด เพื่อทำภารกิจตรงนี้ แต่ทั้งภาคโปรดภาคปราบก็ ส่งเสริมกันแต่ทำกันคนภารกิจ ไม่ขัดแย้งกัน เสริมกันไป ภาคโปรดโปรด ได้จำนวนหนึ่งก็เข้าสู่อายตนะนิพพานไป แต่ค้นเท่าไรสรรพสัตว์ก็ไม่หมดสักที สภาพปราบก็ค้นทีเดียวเลยแต่มันนานหน่อย ที่เราคุ้นเคยคำว่าที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ เพราะต้นธาตุคือ ปฐมธาตุ ดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุ ที่แรกๆอ่ะ ไม่ใช่ตรงกลางๆหรือไปปลายหรือท้ายๆ ประชุมกันแล้วก็ส่งมาผู้ที่ส่งมาคือพระเดชพระคุณหลวงปู่ เพราะฉะนั้นลูกทุกคนต้องทำจิตให้มันเลื่อมใส ใจให้มันใสใส สว่าง นึกถึงท่านที่กลางกายให้มันชัดๆแจ่มใส ว่าท่านมี พระคุณกับเรามากมายสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายได้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ไม่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง ในยุคที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็รู้ในเฉพาะโรงงานตามวิชา ไม่ให้กระเด็นออกมาข้างนอก นานๆท่านก็เทศลำพึงมานิดหนึ่ง แต่ก็ค้างคาใจไม่ลงรายละเอียด จั่วหัวเอาไว้ตอนนั้นเอง เป็นสารบัญ ของการที่จะศึกษาเรียนรู้ให้รู้จักท่านพอ สังเกตพอคร่าวๆ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย ให้รู้ทุกคนทำใจให้ละเอียดนะจ๊ะ
สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพโส เตอัทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพยาติภิ สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
สา ธุ
ตั้งใจกล่าวคำอธิษฐานจิตแผ่เมตตากันนะ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคณมการังกโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล